เอ้าไม่นะคุณพระคุณเจ้า
พวกเราจับมัน
ติดเกาะ
อย่าให้มันรอดไปได้
เจอคนป่า
มันคืออาหารของเรา
เฮ้ยหรือว่าคนเกาะวะ กูไม่รู้อะ
จับมันไปแดก
มัดกูทำไมมึงจะแดกกูเหรอ
เออ แม่ง จุดไฟไม่ติด
ฮ่า ฮ่าฮ่า
เคาะมาสิบนาทีโอ้ยแม่ง
สมน้ำหน้าจุดไฟไม่ติด
เคาะจนมือจะพัง
ฮ่าฮ่า
เฉียเอ้ย
เปลี่ยนเป็นลาบดิบไหม
จะแดกก็แดกไม่ได้ ไม่ชอบกินของดิบด้วย
เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกกูหรอก หืม
อืมโอ้โห
มองอะไรเพื่อน
ระวัง
อ่ะ
เอ้ย
นะพี่
สักตัวไหม
มันจะอันตราย
เอ้ยเข้าท่าเฮ้ย
บุหรี่ไงเพื่อน
เออ
สูบแก้เครียด อ่ะ
แล้วกินยังไงวะ
เดี๋ยวฉันจะจุดไฟนายเอง
โอ้ โอ้แม่เจ้า
เอาชิบหาย
สวรรค์โปรด
ลืม
จุดไฟเรียบร้อยแล้วยังแม่โอเค
ไอ้เหี้ยมันจุดไฟตั้งเช้าไม่ติด
ย่างมาเลยแม่ย่างมาเลย
กูเดินเอาไฟไปมันเนี่ยนะ
เย้ ในที่สุดก็จุดไฟติดสักที
โอ้ย
วันนี้ได้กินแล้วล่ะแม่โอ้ย
ช่วยด้ว ย
ไม่เราไม่ถอดเสื้อผ้ามันออกก่อนละพี่
เดี๋ยวเห็นนอนชาเขียวแล้วจะกินไม่ลง
กูไม่น่าสูบบุหรี่เลย
มึงก็ค่อยไปเลิกในท้องกูละกัน